ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมา อ่า อยู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับผม วันนี้เราจะมาฝึกช้างใหม่นะครับเดิน ฝึกช้างใหม่เดินนะครับผม ของเพื่อนนะครับผม อ่า
สำหรับผู้ที่ได้มาได้ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ได้นำเงินมามอบให้นะครับ ก็จะมี
อ่า
คุณ แม่บุญโฮมเพชรกล้านะครับสองร้อยบาท แล้วก็คุณ
พัฒนาพัฒนาไป
คำแก้วสุบรรเทิงสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มี
อยู่ว่ามาช่วงให้ไล่สุดโอ้ช่วงว่าช่วง
อนุสราคุณอนุสราสารงามนะครับห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ก็เป็น
ช่วงให้ถ่ายคลิปนี่
สำหรับผู้ที่ไม่ได้มาร่วม
นี่เราก็ฝึกเดินวันแรกนะครับ
กิจกรรมในวันนี้ นะครับฉะนั้นจากนั้นเราก็จะให้ทาง
ฝึกเดินวันแรกนะครับผม
กรรมการนะครับได้เช็คดูรายชื่อนะครับ หากท่านใดนะครับไม่ได้เข้ามาร่วมก็จะเอาตามรายชื่อนะครับที่ที่ไม่ได้มาเข้าร่วมก็จะได้ดำเนินการ
อ่า
ตามหลักอีกทีหนึ่งนะครับ
อันนี้มาใหม่นะครับมาหนุ่มหนุ่มหนุ่มเกาะเกาะสมุยบ่
ก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ
นมก็สมุยนมเกาะ
อ่าเด็กเกาะ ชื่อพลายอะไร
ขนาดขนาดควานยังเจอเมียดูเกาะเลย
เหรอ <laughs> พอพอรัก
ก็ไอ้ไอ้สามขี้น้องไหมควานมาเจอ
พลายพลายอะไรพลายอะไร พลายแก้วนะครับพลายแก้วนะครับ อ่ามาเป็นหนุ่มเกาะสมุยนะครับมาอยู่ อ่าสุรินทร์นะครับ มาใหม่มาได้กี่วันแล้ว จุดนี้ไงล่ะ
สามวันนี้
สามวัน วันนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่เดินพาเดิน ฮะ ครั้งแรก ดูดูนะครับผม มีแต่ มือฉมังเลยนะครับทีมงานนี้ทีมงานบ้านศาลานะครับผม โอ้มีแต่แบบระดับเลยนะครับผม ช่วยกันนะครับก็ฝึกให้อ่า
ไอ้เคยรอสู้
น้อง
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
มาแล้วไม่ได้ครับ
อยู่อยู่ในเกาะ
แต่เล็ก
อ๋ออยู่ในเกาะแต่เล็กเลย
แต่วัยรุ่นน่ะ ไม่ใช่อยู่เป็นยี่สิบปีแล้วโว้ย
ตั้งแต่วัยรุ่น ตอนนี้ตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
สามสิบกว่าวะ
สามสิบกว่า อ๋อ ก็อยู่อยู่แต่ในอยู่แต่ในเกาะ เหมือนเหมือนช้างไม่เคยได้ออกเดินเนาะ ฮะ
เดินยูเดินแขกแต่ไม่เคยได้ออกไปภายนอกนี่ข้ามเกาะยาก
อ๋อไม่เคยไม่เคยได้ อ๋อข้ามเกาะยาก อยู่จะเป็นหนุ่มแล้วอันนี้ก็มาฝึกให้ออกเดินใช่ไหม
ได้เดิน
อ๋อ
มาใหม่ด้วย
มาใหม่อันนี้ควานควานใหม่
ผ่าน
ช้างใหม่ ควานใหม่
เหมือนกับช้างใหม่นั่นแหละ
เออเหมือนเหมือนกับช้างใหม่แล้วเนาะ
ไม่เคยเจอนาเจอไร่เจอทุ่งเจอท่า
อ๋อ เออจริงๆเพื่อนต้านี่สุดยอดเลยนะครับเพื่อนต้า
ช้างไม่เคยเจอทุ่งเนาะเจอแต่ในเกาะเนาะเจอแต่ต้นไม้เจอแต่น้ำตก
ครับ สวยมากเลยครับผมเหมือนคุณตาทองใบเลยนะครับผม อ่าเหมือนงาสวยนะครับผม อ่านึกว่าคุณตาทองใบตอนหนุ่มๆเลยนะครับผม ดูนะ สูงนะครับสูง สวยมากเลยนะครับ เราต้องฝึกไว้นะครับผมเราต้องฝึกเดินนะครับเผื่อได้มีงานเฮนะครับเราก็มาฝึกตาม ช้างใหม่นะครับช้างใหม่เราก็ต้องมาฝึกเดินเป็นอย่างนี้นะครับทุกครั้งเลย นะครับผม เดินอย่างนี้ทุกครั้งเลย สวยนะครับงาสวยนะครับ โอ้โหหุ่นเหมือนทองใบเลยนะครับ เหมือนทองใบหรือว่าเหมือน พลาย ยอด ยอดลักนะครับพลายยอดลัก น่าจะสูงพอๆกันกับพลายยอดลักนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมา พามาช่วยนะครับ พาเขา ฝึกเดินนะครับฝึกเดินนะครับตอนนี้ก็ควานก็เป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนกัน นะครับ ควานก็ได้ไปรับมาจากเกาะสมุยนะครับ เขาก็ตกงานนะครับเป็นช้างตกงานแล้วก็ ไม่มีควานนะครับอาหารการกินไม่เพียงไม่เพียงพอก็เลยก็เลยได้รับ รับมานะครับ อ่า รับมา ควานควานก็โลนะครับช้างก็ สมสมนะครับสมฐานะครับ <laughs> ควานรูปโลควาช้างก็โอ้โห <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวใบทองมาขอเดินตามตูดหน่อยนะครับผม <laughs> อ่า สวยนะครับผมอายุกี่ปีแล้วควาน
ผมก็บอกว่าประมาณ จะสามสิบหรือไม่ก็สามสิบนิดๆ
อ๋อสามสิบหน่อย
ครับถ้าไม่ก็ไม่งั้นก็ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ๆอ๋อประมาณนี้เนาะ ผมว่าประมาณนี้แหละครับผม
แต่ว่าช้างเขาแบบว่ามีควาน
อ่า อ๋อ
ควานตกงานแล้วก็ ทิ้งไว้ไม่มีคนเลี้ยง
อ๋อไม่มีคนเลี้ยง
เขาก็ต้องดูแลเอง
อ๋ออาหารการกินไม่เพียงพอ อยู่ในอยู่ในเกาะก็กินแต่ทางมะพร้าวดิ
อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ไหม อ๋อ
ใจก็เป็นแบบนั้น
ดูดู ดูแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกเดินด้วยใช่ไหมนี่
แน่นอนครับไม่เดิน
อ๋อแล้วก็ค่ะ
เดินแค่จากนี้ไปลงน้ำแล้วขึ้นมา
อ๋อ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เดิน
ครับสักครู่นะครับก็ได้รับ
จะมีสระน้ำให้ลง
เงินที่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับจาก
อ๋อ ครับ
ครอบครัวนะครับนายประพลขันขมวนนะครับหรือว่านางสาวสุกัญญาใจกล้านะครับ
อ่า
ก็ได้
สวยงามมากเลยครับงาสวยงานี่เขาไม่เคยตัดเลยใช่ไหม
ส่วน
ตัดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยยาวเลย
เงินที่ได้รับ
แล้วก็ปล่อยยาว
จากผู้ที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็จะนำไปใช้จ่าย ในการ ทำกิจกรรมนะครับในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ก็ถือว่านิ่งอยู่นะ
น้ำมัน เครื่องจักรต่างๆนะครับรถยนต์นะ
ก็เดินไปเรื่อยๆครับเพราะ
อ่า
ครับเครื่องตัด
ว่า
เพราะ
หญ้า
เขาไม่เคยกลับบ้านเลย
นะครับฉะนั้นก็ขอนำเรียน
อ๋อไม่เคยกลับบ้านเลย
เขาอยู่ในเกาะ
ให้ทราบเบื้องต้นนะครับว่า
อ๋ออยู่ในเกาะ
ทุกคนวันนี้นะครับมีส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรม
ไปกลางคืนนี่จะเจอแสงไฟจะรู้สึกระแวงนิดนึง
อ๋อ
ซึ่งเราไป ที่เราได้ทำนี้เราก็ได้ทำปฏิบัติมาก็ นานพอสมควรแล้วนะครับนั้น ทุกคนก็คงต้องเข้าใจ
อันนี้ อันนี้ควานก็ไปรับมา
รับเลี้ยงครับ
ไปรับรับมาดูแลเนาะ อ๋อมาช่วยช่วยเจ้าของเขา
ก็ เป็นพี่ชายของทางทางภรรยา
อ๋อทางภรรยา ก็เอามาช่วย
ช่วยเขา
อ๋อช่วยเขา อ่า
ว่า
สูงนะครับผมสูงสวยนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาอยู่กับควานควานควานแซมก็จะอ้วนแล้วนะครับผมควานแซมเลี้ยงช้างอ้วนดี
เอามาเอามาสองเชือกครับทางตัวหนึ่ง
ช้างพังตัวหนึ่ง
ครับก็แบ่งให้ น้องชายเขาเหมือนกัน
อ๋อ
อยู่ในศูนย์
อ๋ออยู่ในศูนย์คด มามามา ตัวเมียตัวผู้
เนี่ยขึ้นคู่กันมา
อ๋อขึ้นคู่กันมา แล้วก็แบ่งเลี้ยงกันไป
ครับ
อ๋อ
แบ่งแบ่ง
อ๋อ
ใจกันออกไป
ครับผม เราก็ช่วยแล้วช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะ อ่า ควานแซมก็
แต่ตอนนี้ก็ยังยังเหลืออยู่
เรือ
เหลืออยู่ห้าวันห้าหกเชือกครับ
เขาจะให้เอามาช่วย
ก็
ไหม
พยายามหาควานที่แบบพอไว้ใจได้หรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
เป็นช้างพลายสองเชือก
ช้างพลายสองเชือก
งาแบบนี้ตัวหนึ่งแล้วก็งา พ่อน้ำโชค
อ๋อพ่อนำโชค
พ่อน้ำโชคแล้วก็งาขึ้น
เขา
งาก็ประมาณแบบนี้เลยครับ
คือ ก็คือจะให้มาอยู่แถวบ้านนี้เนาะ
ความคิดว่าอยากจะผลักดันมาอย่างนี้ครับเพราะว่าช้างไม่ได้ทำอะไร
อ๋อ อ๋อ เป็นช้างตกงานนะครับอยู่ในเกาะนะครับ เราก็ ผูกงาไว้นะครับผูกโซ่ไว้นะครับก็ประคองป้องกันเพราะว่าเขายังใหม่อยู่เนาะ
ไม่หมดเลยครับ
เออใหม่ก็คือเขาไม่เคยได้ออกโลกภายนอกแบบนี้นะ ก็อยู่แต่ในเกาะใช่ไหม อ่า
แสงไฟยังไม่เคยเจอเลยครับ
แสงไฟก็ไม่เคยเจอ อ่าเราก็ต้อง ฝึกให้เขาชินให้เขาคุ้นเคยก่อนใช่ไหมครับ
เพราะว่าตอนมาเจอแสงไฟนี่เขาจะรู้สึกระแวง
อ๋อ เออ ดูการเดินเขาก็แบบเดินแบบยังยังอันนี้อยู่ เออ ก็คือถ้าเราต้องฝึกให้เขาเดินบ่อยๆ ให้เขายืด
จะเดินไปเรื่อยๆครับ
เออให้เขาได้ออกกำลังกายเดิน เออ สวยนะครับช้างเชือกนี้นะครับ งาสวยนะครับหล่อมากเลยนะครับ ก็เป็นสมาชิกใหม่นะครับของทีมงานบ้านศาลาอีกเชือกหนึ่งนะครับผมช้างทีมงานบ้านศาลาก็ สวยแต่ละเชือกนี้มีแต่ระดับเลยนะครับผม อ่าอย่างพลายยอดรักแล้วก็เป๊ปซี่นะครับพลายเป๊ปซี่และพลายแก้วอีกนะครับผมมีหลายเชือกอยู่ ที่ช้างสวยๆในบ้านศาลาวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสมา อ่าทำคลิป อ่าให้ชมนะครับ อ่าระหว่างที่ผมกลับบ้านนะครับผม อ่าก็ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ เราก็ได้ถือหอก แล้วก็ผูกโซ่ไว้นะครับ เพื่อป้องกันระหว่างช้างแล้วก็ คน ควานนะครับผม ครับผม
เออได้ตัดบึ้ง เฮ้ยเราแม่แม่พูดเลย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
เออว่าเพิ่งในเกตมุด
ลิงจะพะแนงแล้วแม่ว่ามัดกันเลย
ไอ้ลองจะมุดปูเลยมันเบ้เราปู
ไอ้บ่